อ ก็ทำท่าไปงั้นแหละ บินไปฉีดต่างประเทศเลยโอ้ยหนึ่งขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะหนึ่งกลัว ฉีดแอสตราเซเนกาปวดแขนง่วงมากอย่างอื่นก็ปกติค่ะหนึ่งไม่ต้องกลัวโหหนึ่งไม่กล้าเลยหนึ่งกลัวมากซีโนแวค2เข็มปกติเนี่ยซีโนแวค2เข็มไม่มีอาการใดๆบางคนก็ไม่เป็นอะไรเลยนะ ถึงเงินก็ฉีดไม่ได้เพราะว่าฉีดไม่มีจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ จริงๆมีเงินก็ฉีดไม่ได้ นี่คือเรื่องจริงเลยนะมีเงินก็ฉีดไม่ได้ ถามว่าการบินไปต่างประเทศแล้วมันได้ฉีดดีๆมันบินไปได้ทุกคนไหมล่ะมันก็ไม่ทุกคนไง แก้ปัญหาไม่ตรงจุดอีกแล้ว หนึ่งมีความรู้สึกแบบคิดแบบเด็กปัญญาอ่อนนะแต่ว่าหนึ่งอ่ะหนึ่งขอพูดก่อนนะหนึ่งเรียนจบแค่ม.3 ใช่ป่ะหนึ่งก็อาจจะไม่ได้มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดนะหนึ่งมีความรู้สึกว่าเพราะอะไรวะโควิดอ่ะมันกลัวแอลกอฮอล์ใช่ไหมมันกลัวแอลกอฮอล์มันกลัวแบบเหมือนกับการทำความสะอาดอ่ะ มันกลัวแอลกอฮอล์และเราเห็นอะไรวะ อู่ฮั่นเหรอ
อืม
อู่ฮั่นน่ะที่มันเกิดที่มันเป็นต้นตอของโควิดอ่ะอู่ฮั่นเขาคือว้ายสวัสดีหนำเตยค่ะ อู่ฮั่นน่ะที่เขาเป็นต้นตอของโควิดอ่ะ ทำไมเขาถึงแบบตอนนี้เขาถึงแบบไม่ต้องใส่แมสเลยนะเขาทำความสะอาดล้างเมืองกันทั้งเมืองเลยแบบแล้วทำไมแบบบ้านเราไม่มีทำบ้างวะอะไรเงี้ยหนึ่งก็เลยคิดนะว่าตอนนี้หนึ่งก็รอแบบรอ เขาเรียกว่าอะไรรอสั่งชุด PPE ไปแจกแต่หนึ่งก็รู้สึกแบบ ว่ะทำไมทุกวันนี้แม่งเหมือนแก้ปัญหาได้ที่ปลายเหตุแม่งเราต้องมานั่งใส่ชุด PPE ไปไหนมาไหนเป็นมนุษย์ต่างดาวไปเลยเหรอ <laughs> ที่ประเทศไทยเนาะอีดอกเนาะ
ออเดอร์ไหนเหยียบ
ฮะ
ออเดอร์ไหนเหยียบคะ
ทำไมมันไม่ไปสักทีทำไมมันไม่หมดสักทีวะ จองของโมเดอร์นาไว้ฉีดเข็มละ 1,700 2 เข็ม 3,400 ได้ฉีดเดือนตุลาคมค่ะของพญาไทเอาเหรอ พญาไทเหรออามเช็คข้อมูลหน่อย
พญาไทเหรอ ของอะไรนะคะ
เขามีวินัย บ้านเมืองเรามันไม่มีความ มันก็ คือเราอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถพูดอะไรแบบนั้นได้อะ จริงๆเหมือนโดนบังคับได้ไงก็ไม่รู้อะ จริงๆก็น่าจะนำเข้ามาเนาะแล้วให้เอกชนก็ได้นำเข้ามาแล้วก็ ใครอยากฉีดดีๆก็เสียเงินฉีดไปเลยอะไรเงี้ยโอ้โหมันจะได้แบบว่าเอาตัวที่มันแบบเพิ่มภูมิ เขาเรียกอะไรภูมิต้านทานเหรอภูมิคุ้มกันอะให้มันแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบโหคนขายของนะหนึ่งจะเล่าอะ สาเหตุที่มาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรนะคะวันก่อนนะคะไปซื้อของ เดินไปซื้อไปเซเว่นลงไปเซเว่นไปเจอยายขายของอยู่หน้าเซเว่น อ๋อโอเคดูโรงพยาบาลกรุงเทพที่มีไหม ไปเซเว่นหนึ่งไปเซเว่นเดินเข้าเซเว่นเดินจะเข้าเซเว่นเห็นยายคนนึงขายของอยู่ข้างหน้า แกก็เลยไปซื้อของแกทีนี้ก็ถามแกแกก็บอกว่า จริงๆแล้วว่าลูกสาวแกน่ะเปิดร้านอาหารขายของขายกับข้าวนี่แหละคนเยอะมากเลย แต่ ขายไม่ได้ตอนเนี้ยพอเขาสั่งปิด เสร็จปั๊บแกก็เลยเอาของในร้านน่ะออกมาขาย เอาของในร้านน่ะออกมาขายเอามาขายหมดเลยเพื่อที่จะเอาเงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง เฮ้ย คิดฮอดไหม ตอนนี้แอดมินกำลังแพ็คของนะคะกำลังแพ็คของแล้วก็จัดส่งนะคะก็เลยทำให้แบบว่า ช้าหน่อยนะคะรอบนี้ช้าจริงๆนะคะเพราะลูกค้าทักมาแบบเนี่ยตอนนี้แชทอยู่1,000 กว่าแชทนะคะ1,000 กว่าคนนะคะยังไม่ได้ตอบเลยนะคะ เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากเลย เรื่องธูปนะคะเรื่องธูปที่ว่าจุดนะคะก็งวดนี้หนึ่งกำลังตกลงกำลังคุยกับทางทีมงานอยู่นะคะว่าจะเอายังไงจะไปในรูปแบบไหนนะคะเพราะว่า จุดประสงค์หนึ่งก็คือจุดเฉยๆเหมือนที่หนึ่งจุดนี่แหละค่ะแต่มันก็ เดี๋ยวหนึ่งได้ข้อสรุป หนึ่งมาไลฟ์บอกทีเดียวดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็สังเกตเลยก็คือหนึ่งไม่ได้แจ้งเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้แจ้งข่าวสารใดๆหรือว่าแนวทางอะไรที่หน้าเพจเลยเพราะว่าลงแต่ในกลุ่มอย่างเดียวนะคะอยู่แต่ในกลุ่มอย่างเดียว ไม่ได้แจ้งอะไรเลย สรุปว่ามีเหรอไอ้เครื่องเนี้ย 5,490 หรอ พร้อมส่งอยู่ที่ไหน
เขาไม่ได้บอกที่อยู่แต่เขาบอกว่าของ
ของอยู่ที่ไหนอะ
แอปเซ็นทรัลน่าจะมาส่งเซ็นทรัลไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นของเนี่ยมันอันนี้ไม่ใช่แอปเซ็นทรัลไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แอปเซ็นทรัลไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ ก็เรื่องจุดธูปเนี่ยหนึ่งขอเวลาแบบขอ เวลาคุยก่อนนะคะว่าจะเอายังไงจะไปยังไงนะคะเพราะว่าคือแบบหนึ่งอาจจะบอกว่าสมาชิกในกลุ่มนะมันมีเยอะนะคะแล้วก็แบ่งแตกออกเป็น2เสียงนะคะบางคนก็แบบว่าบอกว่าแม่ขา ซื้อไม่ได้พักได้ไหมคะหนึ่งงวดบางคนก็บอกว่าซื้อได้ค่ะคนซื้อได้ก็จะบอกว่าซื้อได้ค่ะจุดเลยนะคะอะไรเงี้ยหนึ่งซึ่งหนึ่งก็เลยบอกว่าหนึ่งจะขอแบบหาข้อสรุปก่อนนะคะว่าจะเอาแบบไหนจะเอายังไงนะคะแล้วก็จะรีบแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะว่าจะยังไงนะคะแต่ว่าเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ยตัดเลยค่ะหนึ่งไม่ได้มีการไลฟ์สดแจกธูปนะคะ จะไม่ได้มีการไลฟ์สดแจกธูปนะคะจะลงแต่ในกลุ่มอย่างเดียวเพราะว่า ไลฟ์ปั๊บอะ คนที่เขาแบบว่า หนึ่งก็ไม่รู้เอามาอันนี้หนึ่งก็ต้องพูดจริงๆว่า หนึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมทั้งประเทศเขาถึงจะซื้อเลขนี้กันนะคะ ก็เลยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับไม่นี่ก็ได้นะคะไม่ ไลฟ์ก็ได้แล้วก็แจกในกลุ่มอย่างเดียวก็ได้ไม่ได้ซีเรียส เวลาเลย
ก็พี่เซ็นนะคะมาถึงก็พร้อม
พอกูไลฟ์ปั๊บนะเขาจับโทรศัพท์โทรเลย
ไม่ได้ขาย
อะไร ว่า
พี่ถามว่าอะไร
อ๋ออะไรเล่นๆแล้วก็ปิดไลฟ์แล้วพี่อยู่ไหน
อะไรเล่น อีก5 นาที
ไปยัง โอเค
ได้เจอกันข้างหลัง
ไป ถ้าหนูไม่ไลฟ์นะไม่มีใครโทรหาหนูเลยแต่พอหนูไลฟ์ปั๊บนะคนโทรหาหนูพุบพับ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  โทรหาหนูแบบพุบพับอะ ถ้าหนูไลฟ์อะ แมสที่หนูใส่เป็นแมสเด็กนะเพราะว่าใส่แมสผู้ใหญ่แล้วมันมาครอบอยู่นี่ ต้องใส่แมสเด็กหน่อย มันต้องสีได้ปะถือให้เนี่ย ถือให้เนี่ยปะ
โอ้
ถือให้เนี่ยเปียก
เป็นสินค้าเกาหลีมาอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ไปเอาได้เวลาถ้าเอาเยอะอะ ถ้าเอาเยอะไปเอาได้ไหมโอนเดี๋ยวหายเข้ากีบเมฆ นั่งแจ้งความกันอีก อย่าลืมคีย์การ์ดนะ ทำไมเราไม่เห็นคอมเมนต์หลายๆคน โอเคงั้นขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวรอบหน้ามาจะแจ้งเลยค่ะว่าเรื่องธูปจะเป็นยังไงแนวไหนนะคะ สิไปแนวใด สิไปแนวใด สิมาแจ้งให้ จะมาแจ้งให้ทราบ